เรื่องราวที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังนี้เกิดขึ้นกับตัวผมเองเมื่อประมาณหนึ่งปีที่แล้ว เป็นเรื่องที่ผมพยายามจะไม่คิดถึงมันอีกเลยหลังจากคืนนั้น แต่บางครั้งเมื่อผมได้ขึ้นลิฟต์ผมก็ยังอดไม่ได้ที่จะเหลือบตามองแผงปุ่มกดอยู่เสมอ มันเริ่มต้นขึ้นเมื่อผมตัดสินใจย้ายมาอยู่ที่คอนโดเก่าแห่งหนึ่ง ผมชื่อนบ เป็นพนักงานบริษัทเอกชนที่เพิ่งได้งานใหม่ในเมืองหลวง ค่าครองชีพในกรุงเทพนั้นสูงลิบหลิ่ว การหาห้องพักที่ราคาเป็นมิตร และเดินทางสะดวกจึงเป็นเรื่องท้าทาย จนกระทั่งผมมาเจอประกาศเช่าห้องในอาคารเก่าแก่แห่งหนึ่ง ชื่อว่า วิมุต Residence ซึ่งถึงแม้ชื่อจะฟังดูสงบ แต่สภาพตึกจริงนั้นออกจะดูทรุดโทรมและเงียบสงบจนเกินไป ผมไม่แน่ใจนักว่าทำไมถึงเลือกที่นี่ ทว่าด้วยราคาที่ย่อมเยาและทำเลที่ไม่ไกลจากที่ทำงานมากนัก ผมจึงตัดใจเช่าห้องในชั้นที่ สิบแปด วันแรกที่ผมย้ายเข้ามา สภาพอาคารก็เป็นไปตามที่คาดไว้ ผนังปูนเปลือยบางส่วนเริ่มกระเทาะ พื้นทางเดินปูกระเบื้องเก่าๆที่มีรอยร้าวประปราย แสงไฟจากหลอดฟลูออเรสเซนต์ที่ติดตั้งอยู่ตามทางเดิน ก็ออกจะสลัวสลัวๆให้ความรู้สึกหม่นหมองมากกว่าอบอุ่น ผู้คนก็ดูบางตา แทบไม่เห็นใครเดินสวนกันเลย สิ่งเดียวที่เป็นหัวใจหลักของการเดินทางขึ้นลงในอาคารแห่งนี้คือลิฟต์ ลิฟต์ที่นี่มีอยู่สองตัว ตัวหนึ่งเป็นลิฟต์โดยสาร อีกตัวหนึ่งเป็นลิฟต์ขนของ ซึ่งมักจะเสียอยู่บ่อยครั้ง ผมจึงต้องพึ่งพิงลิฟต์โดยสารเป็นหลัก ลิฟต์โดยสารตัวนี้เป็นรุ่นเก่า ปุ่มกดสีเงินซีด จอแสดงผลตัวเลขเป็นแบบดิจิทัล สีแดงที่บางครั้งก็กระพริบแปลกๆ เสียงเปิดปิดประตูลิฟต์ก็มักจะมีเสียงเอียดอาดตามมาด้วยเสมอ บางครั้งผมกดชั้นที่ต้องการ ลิฟต์ก็เคลื่อนตัวขึ้นด้วยความเชื่องช้า แต่บางทีมันก็หยุดกระทันหัน แล้วก็เคลื่อนตัวต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมคิดว่าเป็นเพราะความเก่าของมันจึงไม่ได้คิดมากอะไรในตอนแรก หลายวันผ่านไป ผมก็เริ่มชินกับบรรยากาศในอาคารและนิสัยของลิฟต์ตัวนี้ ผมทำงานดึกบ่อยครั้ง การกลับห้องตอนเที่ยงคืนหรือตีหนึ่งจึงเป็นเรื่องปกติ ทุกคืนเมื่อผมกลับมาถึง ผมก็มักจะเป็นคนเดียวในลิฟต์ ลิฟต์ที่ว่างเปล่าในยามวิกาลให้ความรู้สึกที่ทั้งเงียบสงบและโดดเดี่ยว ผมกดปุ่มชั้น สิบแปด แล้วยืนรอให้ลิฟต์เคลื่อนตัวขึ้นไปตามความเร็วของมัน แต่แล้วคืนหนึ่งทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยนไป คืนนั้นเป็นคืนที่ฝนตกหนัก ผมกลับมาถึงคอนโดในสภาพเปียกปอนเล็กน้อย ผมกดปุ่มลิฟต์และรออยู่ไม่นาน ประตูลิฟต์ก็เปิดออก ภายในลิฟต์ว่างเปล่าเช่นเคย ผมก้าวเข้าไปและกดปุ่มชั้น สิบแปด ทันทีที่กดปุ่ม ลิฟต์ก็เคลื่อนตัวขึ้นอย่างช้าๆ แต่แล้วจู่ๆแสงไฟในลิฟต์ก็กระพริบวูบหนึ่งจนผมต้องกระพริบตาทีๆ และในชั่ววินาทีนั้นเอง ผมเห็นตัวเลขบนจอแสดงผลเปลี่ยนจาก สิบ สิบเอ็ด สิบสอง แล้วก็เป็น สิบสาม ก่อนที่จะกระพริบอีกครั้งและเปลี่ยนเป็น สิบสี่ ผมขมวดคิ้วด้วยความสงสัย ผมแน่ใจว่าคอนโดแห่งนี้ไม่มีชั้น สิบสาม ตามความเชื่อเรื่องโชคลางของคนไทยและต่างชาติหลาย ๆ ที่ ที่มักจะข้ามชั้นนี้ไป ผมเหลือบมองแผงปุ่มกดอีกครั้ง ไม่มีปุ่มหมายเลข สิบสาม อยู่ตรงนั้นจริง ๆ มีแต่ สิบสอง แล้วก็เป็น สิบสี่ เลย ผมคิดว่าตาฝาดไปเอง หรือไม่ก็เป็นเพราะจอแสดงผลมันเก่าจนรวนไปหมดแล้ว หลังจากนั้นเหตุการณ์แปลกๆ ก็เริ่มเกิดขึ้น ครั้งหนึ่งผมกำลังจะลงลิฟต์ไปทำงานในช่วงเช้า ผมกดปุ่มลิฟต์และเมื่อประตูเปิดออก ภายในลิฟต์ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ เธอสวมชุดสีขาวดูเรียบง่าย ผมมองเห็นเธอ แต่เธอกลับไม่เงยหน้ามองผม เธอหันหลังให้ผมตลอดเวลา และยืนนิ่งราวกับรูปปั้น ผมรู้สึกแปลกๆ แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก ผมก้าวเข้าไปในลิฟต์และกดปุ่มชั้น G หญิงคนนั้นไม่ตอบสนองใด ๆ ลิฟต์เคลื่อนตัวลงมาเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงชั้น ห้า จู่ๆลิฟต์ก็หยุดกระทันหัน ประตูลิฟต์เปิดออกช้าๆ เผยให้เห็นทางเดินที่มืดสลัวและเงียบสงบ ผู้หญิงคนนั้นก้าวเท้าออกไปจากลิฟต์โดยไม่พูดอะไรเลย แล้วประตูก็ปิดลง ผมยืนงงอยู่คนเดียวในลิฟต์ ผมแน่ใจว่าไม่มีใครกดชั้น ห้า แน่นอน เพราะนอกจากผมก็มีแค่ผู้หญิงคนนั้น และเธอก็ไม่ได้กดปุ่มอะไรเลย ผมรู้สึกขนลุกเล็กน้อย แต่ก็พยายามคิดในแง่ดี ว่าอาจจะเป็นเพราะลิฟต์มันเก่าและรวนอีกแล้ว เหตุการณ์ในลักษณะนี้เกิดขึ้นซ้ำๆหลายครั้ง บางครั้งลิฟต์ก็หยุดโดยไม่ทราบสาเหตุระหว่างชั้น บางครั้งก็พาผมไปในชั้นที่ไม่เคยมีใครกด แล้วเปิดประตูทิ้งไว้ให้ผมเห็นความมืดมิดและเงียบสงบของทางเดินนั้นๆ ผมเริ่มรู้สึกไม่สบายใจทุกครั้งที่ต้องขึ้นลิฟต์ เวลาที่ผมเห็นตัวเลข สิบสาม กระพริบบนจอแสดงผล มันไม่ใช่แค่การกระพริบสั้นๆ อีกต่อไป แต่มันจะปรากฏค้างอยู่สัก สองถึงสาม วินาที ก่อนที่จะเปลี่ยนกลับไปเป็นเลขชั้นที่ถูกต้อง ผมเริ่มสังเกตว่ามันจะเกิดขึ้นในเวลาที่ผมอยู่คนเดียวในลิฟต์เสมอ คืนหนึ่ง ผมกลับมาจากทำงานดึกมากเช่นเคย ผมรู้สึกเหนื่อยล้าจนแทบจะทิ้งตัวลงนอนได้ทันทีที่ถึงห้อง ผมกดปุ่มลิฟต์ และเมื่อประตูเปิดออก ผมก็ก้าวเข้าไปโดยไม่ลังเล ผมกดปุ่มชั้น สิบแปด แล้วเอนหลังพิงผนังลิฟต์ด้วยความอ่อนเพลีย ลิฟต์เริ่มเคลื่อนตัวขึ้นอย่างช้าๆ หนึ่ง สอง สาม ตัวเลขบนจอแสดงผลไล่ขึ้นไปเรื่อยๆ ผมหลับตาลงเพื่อพักสายตา แต่แล้วจู่ๆ ผมก็รู้สึกได้ถึงแรงกระตุกที่รุนแรงกว่าปกติ ลิฟต์หยุดกระทันหัน จนตัวผมเซไปข้างหน้าเล็กน้อย ผมลืมตาขึ้นมองดูตัวเลขบนจอแสดงผล ปรากฏว่ามันค้างอยู่ที่เลข สิบสาม ตัวเลขสีแดงสดนั้นฉายชัดเจนอยู่ตรงหน้า ผมยืนนิ่งตัวแข็งทื่อ มองปุ่มกดชั้น สิบสาม ยังคงไม่มีอยู่จริง แต่ตัวเลขบนจอกลับปรากฏชัดเจน ผมเริ่มรู้สึกหนาวเย็นไปถึงกระดูกสันหลัง ทั้งๆที่อากาศในลิฟต์ไม่ได้หนาวเลยแม้แต่น้อย ผมพยายามกดปุ่มชั้น สิบแปด อีกครั้ง แต่ปุ่มกลับไม่ตอบสนองใดๆ แผงปุ่มกดดูเหมือนจะหยุดทำงานไปหมดแล้ว ผมลองกดปุ่มเปิดประตู ปุ่มปิดประตู ปุ่มฉุกเฉิน แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ลิฟต์ยังคงหยุดนิ่งค้างอยู่ที่ชั้น สิบสาม ผมเริ่มรู้สึกหวาดกลัวอย่างจริงจัง ผมมองไปรอบๆตัวลิฟต์ ซึ่งดูเก่าและทรุดโทรมกว่าที่เคยเป็นมา ผนังลิฟต์ดูมีรอยขีดข่วนและรอยเปื้อนที่ผมไม่เคยสังเกตเห็นมาก่อน แสงไฟในลิฟต์ก็เริ่มสลัวลงเรื่อยๆ จนแทบจะดับลงเต็มที ผมได้ยินเสียงแกรกแกรกแผ่วเบามาจากด้านบนลิฟต์ คล้ายเสียงกลไกที่กำลังจะพัง ผมกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก หัวใจเต้นระรัวอยู่ในอก ในความเงียบงันและมืดสลัวนั่นเอง ผมสังเกตเห็นอะไรบางอย่างบนแผงปุ่มกด ปุ่มกดสำหรับชั้น สิบสาม ปรากฏขึ้นมาอย่างช้าๆ มันไม่ใช่ปุ่มกดที่ชัดเจนเหมือนปุ่มอื่นๆ แต่มันดูเหมือนเงาจางๆของปุ่มที่ส่องแสงสีแดงเรื่อๆ ผมจ้องมองมันอย่างไม่เชื่อสายตา ผมลูบไปบนแผงปุ่มกด และสัมผัสได้ถึงผิวสัมผัสที่แตกต่างจากปุ่มอื่นๆ มันเป็นผิวสัมผัสที่เย็นเยียบและเรียบเนียนผิดปกติ ผมรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังดึงดูดให้ผมกดมัน ผมพยายามดึงมือออก แต่เหมือนมีพลังงานบางอย่างตรึงมือผมไว้ ผมไม่รู้ว่าอะไรเข้าสิงผมในตอนนั้น หรืออาจจะเป็นความกลัวจนสุดขีดที่ทำให้ผมตัดสินใจทำในสิ่งที่บ้าคลั่งที่สุดในชีวิต ผมกดปุ่มชั้น สิบสาม นั้นลงไปอย่างช้าๆ ทันทีที่ปลายนิ้วผมสัมผัสลงบนปุ่มกด ลิฟต์ก็ส่งเสียงครืดคราดอย่างรุนแรงยิ่งกว่าที่เคยเป็นมา ลิฟต์เคลื่อนตัวขึ้นไปอีกครั้ง แต่คราวนี้มันไม่ใช่การเคลื่อนที่ขึ้นตรงๆเหมือนปกติ ผมรู้สึกเหมือนลิฟต์กำลังบิดตัวและหมุนเคว้งขวางไปในทิศทางที่ไม่แน่นอน ผมรู้สึกวิงเวียนศีรษะและคลื่นไส้ไปหมด เหมือนกำลังถูกเหวี่ยงไปในอุโมงค์มิติเวลาอย่างไรอย่างนั้น แสงไฟในลิฟต์กระพริบถี่ขึ้น จนดูเหมือนจะดับลงไปแล้ว สว่างขึ้นมาใหม่หลายครั้ง สลับกับความมืดมิดที่เข้าปกคลุมชั่วขณะหนึ่ง ผมหลับตาปี๋ พยายามจับยึดตัวเองไว้กับราวจับในลิฟต์ แต่ก็รู้สึกเหมือนจะล้มลงได้ทุกเมื่อ แล้วทุกอย่างก็หยุดนิ่งทันที แรงกระแทกของการหยุดทำให้ผมตัวโยนไปข้างหน้าจนเกือบจะล้ม ประตูลิฟต์เปิดออกช้าๆ พร้อมกับเสียงเอียดอาดที่ดังกว่าปกติ ผมลืมตาขึ้นช้าๆ สิ่งที่ผมเห็นตรงหน้าทำให้เลือดในกายผมแข็งเป็นน้ำแข็ง ทางเดินตรงหน้ามันไม่ใช่ทางเดินในคอนโดที่ผมรู้จักเลย แม้โครงสร้างจะดูคล้ายคลึงกัน แต่มันกลับดูเก่าแก่และทรุดโทรมกว่ามาก ผนังซีดจางมีคราบราดำขึ้นเป็นหย่อมๆ วอลเปเปอร์ลอกล่อน เผยให้เห็นเนื้อปูนด้านใน พื้นกระเบื้องมีรอยร้าวขนาดใหญ่ และมีฝุ่นผงจับหนาเตอะ แสงไฟจากหลอดฟลูออเรสเซนต์บนเพดานส่องสว่างเพียงรำไร และบางดวงก็ดับสนิท ทิ้งให้ทางเดินบางส่วนจมอยู่ในความมืดมิด อากาศที่พัดผ่านเข้ามาในลิฟต์เย็นเยือกเยือกและชื้นแฉะ มีกลิ่นอับชื้นและกลิ่นเหม็นไหม้ปะปนกัน ผมก้าวเท้าออกจากลิฟต์อย่างช้าๆ ราวกับถูกสะกดจิต ผมมองซ้ายมองขวา ทางเดินคอยาวไปจนสุดสายตา แต่กลับว่างเปล่า ไม่มีประตูห้องใด ๆ เปิดอยู่เลยแม้แต่บานเดียว ทุกประตูปิดสนิทและมีคราบสกปรกจับหนาตา ผมพยายามมองหาหมายเลขชั้น แต่ก็ไม่พบตัวเลขใด ๆ ผมเดินไปตามทางเดินอย่างช้าๆ เสียงฝีเท้าของผมก้องกังวานไปทั่วความเงียบงัน ผมรู้สึกถึงความโดดเดี่ยวที่หนักอึ้ง ความรู้สึกเหมือนกำลังถูกจ้องมองจากที่ไหนสักแห่งที่มองไม่เห็นทำให้ผมรู้สึกกระวนกระวาย ผมได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา คล้ายเสียงลมพัด แต่กลับฟังดูเหมือนมีใครบางคนกำลังพูดอะไรบางอย่างที่ไม่เข้าใจวนเวียนอยู่ในหูผม ผมหันไปมองรอบๆ แต่ก็ไม่เห็นใครเลย ผมเดินต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงสุดทางเดิน ผมพบกับหน้าต่างบานใหญ่ที่ถูกปิดทับด้วยม่านสกปรก ผมพยายามจะแง้มมองออกไปข้างนอก แต่ก็มองไม่เห็นอะไรนอกจากความมืดมิดที่ไร้ขอบเขต ผมหันกลับมาและตัดสินใจที่จะกลับไปที่ลิฟต์ ผมเดินกลับมาที่ลิฟต์ด้วยฝีเท้าที่เร่งขึ้น ผมรู้สึกว่าทุกวินาทีที่อยู่ที่นี่มันทำให้ผมหายใจลำบากมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อผมกลับมาถึงลิฟต์ ประตูลิฟต์ก็ยังคงเปิดอยู่ ผมก้าวเข้าไปในลิฟต์และพยายามกดปุ่มชั้น สิบแปด อีกครั้ง แต่ปุ่มกดทุกปุ่มยังคงไม่ตอบสนอง ยกเว้นปุ่มหมายเลข สิบสาม ที่ยังคงส่องแสงสีเรื่อๆ อยู่ตรงนั้น ผมพยายามจะกดปุ่มอื่นๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ลิฟต์ยังคงนิ่งสนิทอยู่ที่ชั้นแห่งความมืดมิดนี้ ผมเริ่มรู้สึกหมดหนทาง ความหวาดกลัวเข้ากัดกินจิตใจผม จนผมแทบจะร้องไห้ออกมา ผมมองไปนอกลิฟต์อีกครั้ง ในความมืดมิดของทางเดินที่มืดสลัว ผมเห็นเงาล่างเลือนรางของใครบางคนกำลังยืนอยู่ตรงปลายสุดทางเดิน ร่างนั้นดูผอมสูง และกำลังจ้องมองมาที่ผม ผมไม่สามารถมองเห็นใบหน้าของเขาได้ แต่ผมสัมผัสได้ถึงความเย็นยะเยือกที่แผ่ออกมาจากร่างนั้น ผมรีบกดปุ่มปิดประตูลิฟต์อย่างรุนแรงหลายครั้ง แต่ประตูลิฟต์กลับไม่ยอมปิด ผมกดปุ่ม สิบสาม อีกครั้งอย่างไม่รู้ตัว และทันทีที่กดลิฟต์ก็ส่งเสียงครืดคราดขึ้นอีกครั้ง ประตูลิฟต์ปิดลงอย่างช้าๆ และลิฟต์ก็เริ่มเคลื่อนตัวขึ้นด้วยแรงกระตุกและแรงเหวี่ยงที่รุนแรงกว่าเดิม ผมหลับตาปี๋อีกครั้ง ปล่อยให้ตัวเองจมดิ่งลงสู่ความเวิ้งว่างของมิติที่มองไม่เห็น ผมไม่รู้ว่าลิฟต์กำลังพาผมไปที่ไหน ผมรู้แค่เพียงว่าผมต้องการจะกลับไปในโลกที่ผมเคยอยู่ ผมภาวนาในใจซ้ำแล้วซ้ำเล่า ขอให้เรื่องทั้งหมดนี้เป็นแค่ฝันร้าย ขอให้ผมตื่นขึ้นมาอยู่ในห้องนอนของผมเอง หลังจากเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้ สัมผัสของการเคลื่อนไหวก็หยุดลงอีกครั้ง แต่คราวนี้มันเป็นการหยุดที่นุ่มนวลกว่าเดิม ประตูลิฟต์เปิดออกช้าๆ ผมค่อยๆลืมตาขึ้น และสิ่งที่ผมเห็นตรงหน้าก็คือทางเดินในคอนโดของผมเอง แสงไฟสว่างไสวเป็นปกติ ผนังห้องสะอาดสะอ้านเหมือนเดิม ไม่มีร่องรอยของความเก่าแก่หรือความทรุดโทรมที่ผมเพิ่งจะเห็นมา ผมก้าวเท้าออกไปจากลิฟต์ด้วยความสับสนและอ่อนแรง ผมยืนอยู่หน้าลิฟต์ครู่หนึ่ง มองเข้าไปในลิฟต์ที่ว่างเปล่า แผงปุ่มกดดูเป็นปกติ ไม่มีปุ่มหมายเลข สิบสาม ส่องแสงสีแดงอีกต่อไปแล้ว ผมมองดูตัวเลขบนจอแสดงผล มันคือเลข สิบแปด ชั้นที่ผมต้องการจะไป ผมเดินไปที่ห้องของผมอย่างช้าๆ แทบจะลากขาไปทีละก้าว เมื่อถึงห้อง ผมไขกุญแจเข้าไปแล้วปิดประตูลงอย่างรวดเร็ว ผมทิ้งตัวลงบนเตียงด้วยความรู้สึกโล่งใจและหวาดกลัวปะปนกัน ผมมองดูนาฬิกาบนหัวเตียง เวลาตีสามกว่าๆ ผมอยู่ในลิฟต์นานแค่ไหนกันแน่ ผมหลับตาลง พยายามจัดเรียงเรื่องราวที่เพิ่งเกิดขึ้นในหัว ผมไม่รู้ว่าสิ่งที่ผมเจอคืออะไร เป็นความฝันหรือเป็นประสบการณ์ที่เหนือธรรมชาติจริง ๆ แต่ความรู้สึกเย็นยะเยือกที่ยังคงเกาะกุมอยู่ในจิตใจผม มันเป็นของจริง ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ผมก็ไม่กล้าขึ้นลิฟต์ตัวนั้นอีกเลย ผมพยายามเลี่ยงการกลับห้องในเวลากลางคืน ถ้าจำเป็นต้องกลับดึกจริง ๆ ผมก็จะเลือกใช้บันไดหนีไฟแทน แม้ห้องของผมจะอยู่ชั้นที่ สิบแปด ก็ตาม ผมยอมเหนื่อยกับการเดินขึ้นบันไดดีกว่า ต้องเผชิญหน้ากับความมืดมิด และปุ่มหมายเลข สิบสาม ที่ไม่มีอยู่จริงอีกครั้ง ผมยังคงอาศัยอยู่ที่คอนโดแห่งนั้น เพราะผมไม่มีทางเลือกอื่น แต่ทุกครั้งที่ผมเดินผ่านลิฟต์ตัวนั้น ผมก็ยังคงเหลือบมองปุ่มกดเสมอ และในบางครั้ง ผมก็รู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังจ้องมองผมอยู่จากข้างในลิฟต์ตัวนั้น เรื่องราวที่ผมเล่าให้ฟังนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับผม ผมไม่คาดหวังว่าใครจะเชื่อเรื่องนี้ แต่สำหรับผมแล้วมันคือความจริงที่ผมต้องอยู่กับมันไปตลอดชีวิต และผมก็ไม่รู้ว่าวันหนึ่งลิฟต์อาถรรพ์ตัวนั้นจะตัดสินใจพาผมกลับไปที่ชั้น สิบสาม ที่ไม่เคยมีอยู่จริงอีกครั้ง หรือไม่ ผมทำได้แค่ภาวนาขอไม่ให้เป็นเช่นนั้น